สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่ ยี่สิบหก กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต อี พี ที่ ยี่สิบหก กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองวันนี้นะคะ เป็นพระงานประกวดได้รับรางวัลนะท่าน เป็นพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกค่ะหรือจะเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ รุ่นมหาสมปรารถนานะคะท่านชุดกรรมการนะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญค่ะ แต่ละเหรียญเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะท่านไม่มีปัญหานะคะ ส่งให้ครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ พระราชสังวรพิมลค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ สามไตรมาส สองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ค่ะท่าน คุณท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ มาดูเนื้อองค์พระกันนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกของท่าน เส้นผงเกศาเห็นชัดนะคะ นิ้วมือของท่านพิมพ์ท่านชัดนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายการนี้หากท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ วันนี้หมายเลขหนึ่งนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปนะท่าน ด้านหลังค่ะ จะฝังด้วยล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะคะ รูปภาพขาวดำนะคะท่าน ต่อโค้ดลงยันอักขระท่านชัดนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ เป็นพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ประเภทนะคะ เป็นพระเบญจภาคีได้รับรางวัลที่หนึ่งนะท่านในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูรูปภาพนะคะ เป็นพระเนื้อดินเผายอดนิยมประเภทเบญจภาคีด้วยน้องท่านมวลสารดั้งเดิมค่ะปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่านใดศรัทธาไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดวันนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีน้ำท่านไม่บวกเพิ่มนะคะส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะองค์นี้นะคะท่านอยู่ในกล่องเลยนะคะเป็นพระนางพญานะคะท่านชุดเป็นประเภทเบญจภาคีด้วยนะคะมวลสารดั้งเดิมของท่านดูคราบกรุนะคะพระนางพญานะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บนะคะอยากเก็บศึกษาเก็บสะสมน้องท่านองค์นี้ไม่พลาดนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะท่านเนื้อดินไม่แตกนะคะเก็บได้เก็บกันน้องท่านหากันยากนะคะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะแบ่งปันให้เลยนะท่านองค์นี้นะคะพร้อมใบประกาศค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะหมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะอายุหนึ่งร้อยหกปีค่ะรุ่นมหาสมปรารถนาน้องท่านรายการนี้นะคะคุณท่านนะคะจะได้รับทั้งหมดสามเหรียญนะคะแต่ละเหรียญเลี่ยมกรอบรอยองค์กันน้ำให้กับคุณท่านแล้วนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันน้องท่านรายการนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยให้นะคะท่านราคาพิเศษนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะจองกันให้ทันนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะแปดร้อยบาทเท่านั้นน้องท่านรอบสุดท้ายแล้วนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นมหาสมปรารถนานะคะเลี่ยมรอยองค์มาให้คุณท่านเลยนะคะเหรียญสภาพองค์สวยสมบูรณ์ของท่านหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะหน้าเหรียญท่านชัดค่ะคุณท่านดูลายเส้นนะคะลูกประคำนะคะสามเหรียญแบบนี้เลยนะคะปล่อยแบ่งปันที่แปดร้อยบาทเท่านั้นของท่านเก็บได้เก็บกันนะคะเดี๋ยวให้ชมนะคะคุณท่านตัวอย่างสักหนึ่งเหรียญนะคะสวยมากๆค่ะองค์นี้นะคะเนื้อทองแดงของท่านสวยมากๆเลยนะคะสวยทั้งสามเหรียญต่อโค้ดคำว่ามีค่ะเก็บได้เก็บกันน้องท่านรายการนี้นะคะหลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานนะคะจังหวัดศรีสะเกษปีสองห้าสี่สามค่ะเลี่ยมมาให้สามเหรียญสวยทั้งสามเลยนะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นของท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะหมายเลขสี่วันนี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อนกของท่านเป็นเขี้ยวตัวยาวนะคะอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันคู่นะคะท่านวันนี้ได้มาคู่นะคะท่านใดสนใจรับคู่เลยนะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทได้เขี้ยวถึงสองตัวนะท่าน วันนี้นะคะปล่อยให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณท่านดูนะคะเขี้ยวตัวยาวรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะทั้งสองตัวค่ะ เก็บได้เก็บกันนะคะเก็บคู่แบบนี้เลยนะท่านน่าเก็บมากๆเลยนะคะเขี้ยวเสือค่ะ คู่นี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งคู่นะท่านจองกันให้ทันนะท่านดูรอยจานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะเขี้ยวตัวยาวหลวงพ่อนกหกร้อยห้าสิบบาทได้ถึงสองตัวค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้เป็นจัมโบ้สองนะคะท่านเป็นเนื้อผงเกสรค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านดูแขนนะคะดูขานะคะท่านนะคะเรียวเล็กเลยนะคะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกของท่านนิ้วมือท่านชัดนะคะผิวไม่แตกเขาท่าน ได้รับองค์พระไม่พอนะคะท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะได้พร้อมกรอบเลี่ยมฝังเพชรเลยนะท่านนี่ค่ะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะวันนี้มาปล่อยให้รอบสุดท้ายแล้วค่ะก่อนที่หนูจะเก็บเข้ากุแล้วนะท่าน วันนี้นำมาปล่อยรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่หนูจะเก็บเข้ากุกันนะคะองค์นี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทรอบสุดท้ายค่ะก่อนที่หนูจะเก็บนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะหมายเลขหกวันนี้ของท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะองค์นี้นะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะท่านสวยมากๆเลยนะคะเป็นเนื้อผงเกสรเช่นกันค่ะ เนื้อผงเกสรองค์พระท่านจะออกสีเหลืองนวลแบบนี้เลยนะคะงดงามค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรเลยนะคะคุณท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะได้องค์นี้ไปนะคะบูชาได้สวยๆค่ะด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ เช่นกันนะคะปล่อยให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่หนูจะเก็บแล้วนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทให้ทันกันนะคุณท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะหลวงพ่อหริววัดไร่แตงทองของท่านเนื้อทองแดงนะคะจังหวัดนครปฐมค่ะท่านใดสายหลวงปู่หลิวนะคะตามหาตามเก็บรุ่นกันอยู่นะคะ องค์นี้สวยมากๆเลยนะคะพญาเต่าเรือนนะคะแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่าน ได้รับเหรียญไม่พอนะคะองค์นี้พร้อมเลี่ยมของท่านแค่เลี่ยมกรอบก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะในราคานี้นะคะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่านสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดนะคะหมายเลขแปดวันนี้ค่ะเป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยแปดปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะท่านวัดระฆังโฆสิตารามค่ะ กล่องนี้คุณท่านดูหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะวันนี้ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะได้มาสภาพอย่างไรนะคะขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาสภาพองค์เดิมๆสวยสมบูรณ์นะท่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาพร้อมกล่องขอแบ่งปันให้พร้อมกล่องเลยนะคะ รายการที่แปดวันนี้จะได้รับทั้งหมดสององค์นะคะปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะท่าน ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสมเด็จพุทธจารย์โตค่ะ สวยมากๆเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะ นี่ค่ะให้ชมด้านหลังกันของท่าน ด้านหลังนะคะไม่แตกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นของท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะหมายเลขเก้าวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านองค์นี้นะคะหนูโชคดีมากๆเลยนะคะได้องค์พระพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมสร้อยเลยนะคะวันนี้หนูไม่ถอดสร้อยนะท่านหนูขอแบ่งปันให้กับลูกค้าที่ศรัทธาองค์นี้นะคะแบ่งปันให้พร้อมสร้อยเลยของท่านท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะท่านใดตาไวตาถึงของได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะองค์นี้ของท่าน นี่ค่ะมาพร้อมสร้อยเลยนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมสร้อยของท่านห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมของท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะพร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้ของท่านเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้แบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน จองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะลายกนกข้างชัดเขาท่านใต้ฐานฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะหนึ่งดอกเต็มเลยค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมนะคะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันเลยนะคะรอบสุดท้ายค่ะก่อนก่อนที่หนูจะเก็บแล้วนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีของท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะเป็นจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีของท่านใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกันหนึ่งดอกนะคะ จัมโบ้ที่สองนะคะสวยมากๆค่ะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะได้รับปิดตาไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมนะคุณท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะหลวงปู่โตค่ะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ หมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงของท่าน สวยมากๆนะคะดูฐานนะคะท่าน องค์ไม่แตกนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบสีทองค่ะท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะรายการนี้นะคะเก็บได้เก็บนะคะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะท่านเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ เป็นพระพุทธวิถีนาถนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อคล้ายหรือเปล่านะท่านองค์นี้นะคะ ปีสองห้าศูนย์สี่นะคะท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้ารายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่านท่านใดหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้สวยแน่นอนของท่านไม่ผิดหวังนะคะพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะหมายเลขสิบหกรายการนี้นะคะเป็นพระศรีวลีหลวงปู่โตค่ะ อยู่ในเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ ศรีวลีรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อยบาทนะคะขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีด้านหลังเป็นหลังยันยันนะค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จของท่านหากถูกใจศรัทธาองค์ไหนนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะพระบ้านรายการดีๆแบบนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะด้านหลังมีสัญลักษณ์วัดระฆังโคสิตารามค่ะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะท่าน องค์นี้นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะหากท่านใดศรัทธานะคะองค์นี้บูชาสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้ารายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่าน องค์นี้นะคะเนื้อเปียกทองลงยาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองเลยค่ะท่านท่านใดศรัทธาหลวงปู่ทิมนะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะปล่อยแบ่งปันเลยที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะที่ รึกฉลองอายุครบแปดรอบพระครูภาวนาภิรัตน์หลวงปู่ทิมค่ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองปีหนึ่งแปดนะคะด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะท่าน ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบค่ะหมายเลขยี่สิบรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดวัดพระโคนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะคุณท่านดูลายเส้นคมนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มค่ะ ลายเส้นคมนะคะเลี่ยมกรอบค่ะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะด้านหลังเป็นราบมีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะสองห่วงแบบนี้ของท่านนี่ค่ะ ลงยาสีเขียวด้วยนะท่านเลี่ยมกรอบกันน้ำให้กับคุณท่านเลยนะคะ บูชาขึ้นคอได้สวยๆของท่านเป็นตะกรุดของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะถักลวดของท่าน เป็นเชือกเก่านะคะดั้งเดิมเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันรอบสุดท้ายที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยนะท่านเป็นมีดหมอปากกาหมอนะคะเล่มนี้นะคะ สวยมากๆของท่านแหนบตรงนี้นะคะจะเป็นนาคนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์เล่มนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะท่าน คุณท่านดูใบมีดนะคะรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ เล่มนี้ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะเล่มนี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะคะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านรับชมในทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปค่ะ หนูลงคลิปทุกวันเลยนะคะ ท่านใดว่างเข้ามารับชมได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ